รที่มีคุณค่าสำหรับเรา แล้วที่วันนี้จะมาแบ่งปันให้กับ ผมมั่นใจว่าทุกท่านมีประสบการณ์มีเครือข่ายมี connection อยู่แล้วนะครับ วันนี้เราลองมาเปิดใจเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เป็นน้ำที่เหลือสักครึ่งแก้ว นะครับ เปิดใจและเรียนรู้และศึกษาดีๆนะครับ ว่าวันนี้จริงๆธุรกิจไม่ต้องเติบโตจากใหญ่มากก็ได้ใช่ไหมใช่ เริ่มต้นจากเล็กๆนะครับบันไดขั้นที่1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 แล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาจริงๆโค้ชเอง กับไลฟ์อินเตอร์เชนจ์เพิ่งมาร่วมบริหารเนี่ย วันบรรยายครั้งแรกนะครับ วันที่ 5 ที่ผ่านมานี่เอง เร็วไหมครับ ตอนนี้องค์กรเติบโตไปค่อนข้างหลายจังหวัด แต่อย่างน้อยครับ วันนี้เราทำธุรกิจขายตรงมากันหลายบริษัท หลายที่มา ตัวหลักๆในการทำธุรกิจขายตรงนะครับ ที่ผมยึดหลักมาตลอดเลยก็คือตัวเดียวเลยนะ สินค้าดีบอกต่อใช่ไหมใช่ สินค้าดีต้องบอกต่อใช่ไหมใช่ เพราะถ้าเราข้ามไปมองกันที่แผนเลยมีหลายๆคนมาถามผมเรื่องแผนว่าแผนดีกว่าบริษัทอื่นไหมผมบอกไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือแผนทุกบริษัทดีทุกบริษัทใช่ไม่ใช่ แต่ที่รู้ๆคือในมุมของนักเครือข่ายแบบเรา ซึ่งเราทำเครือข่ายเป็นอาชีพ เรามองว่าธุรกิจเครือข่ายทุกธุรกิจที่เป็นสีขาวดีทุกบริษัทครับ แผนการตลาดแตกต่างกันแล้วแต่เราจะชอบใช่ไม่ใช่ บางบริษัทเราก็ชอบแผนหน้า บางบริษัทชอบวีสตรอง บางบริษัทชอบแผนหลัง matching หรือ unilevel แล้วแต่ความชอบ เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวถูกไหม ก็มีหลายร้านแล้วแต่ว่าเราชอบก๋วยเตี๋ยวหมู ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ